สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับผม ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ OFFICIAL เหมือนเดิมเหมือนเคย วันนี้ เช้านี้ หนาแน่นนิดหน่อยครับผม นี่อยู่ถนนสงประภาครับผมจะออกวัดดอนเมือง ออกไปสนามบินดอนเมืองเลาะไปนู่นแล้วครับ บางนมบางนาตราด ทะลุ ชลบุรีอ่างศิลาครับผม ชลบุรีอ่างศิลา ไปทำไมตี ลูกค้านัดให้ไปรับเที่ยงครับผม รับเข้าวังน้อย อยุธยา ไปรับลูกค้าที่ชลบุรีครับผม เช้ามาก็ นี่ประมาณเนี้ย แน่นขนาด ชีวิตในกรุงเทพ ก็ เช้าเย็นก็วุ่นวายอยู่อย่างนี้นะครับผมรถติด วันนี้แดดจ้า ร้อนแน่นอนวันนี้ ผมคิดว่า ต้องร้อนแน่นอนครับผม กว่าจะหลุดออกได้นะครับเนี่ย โอ้โห จากบ้านมาก็ ส่งลูกไปโรงเรียนก่อนครึ่งทางก็ประมาณยี่สิบนาที ส่งลูกเสร็จแล้วก็เนี่ยกว่าจะหลุดออกตรงนี้จะออกถนนวิภาวดีนี่ครับ ใช้เวลา นาน กระดืบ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 ไปครับผม เนี่ย ภาพการจราจร หนาแน่น วันนี้ไปรับลูกค้าชลบุรีครับผม ท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยครับผมแท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ ทุกการเดินทางอย่างแน่นอนครับผม บริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับผมบริการไปทำธุระต่างๆหรือไปเที่ยวหรือให้นำเที่ยวนะครับผม รถสะอาดนั่งสบายคนขับไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ครับผม อัธยาศัยดี ขับรถทางไกลได้ผู้หญิงคนเดียวเดินทางได้ครับผมติดต่อมาเลยครับศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ อ่า นี่ครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวครับผม ใช้มานานแล้วครับเบอร์นี้ ไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีครับ โทรมาเลยครับถ้าเรื่อง การบริการครับ โทรมาได้ตลอดเลย นี่ก็ ไปรับลูกค้าที่ชลบุรีครับผมมาที่วังน้อยอยุธยา ผมของของผมต้องขอ <laughs> ผมต้องขอทำการจบคลิปก่อนนะครับผม ท่านใดเข้ามาดูแล้วขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับ เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นแรงใจ ในการทำงานต่อไป บีบแต่เอากันแล้วครับผม จบคลิปก่อนครับ